เบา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  โอ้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  โอ้ โอ้ยโอ้ยเบาเบาเบา โอ้โหนิ้วเล็กอุ้ยเหมือนไฟช็อตเลยวะ ฉีดวัคซีนมาจะสองปีแล้วเนี่ยปีกว่าแต่มันปวดแค่ไหน อุ้ย โอ้โห เบาหน่อย โอ้ยเจ็บ สวัสดีครับ วันนี้มาทำทานเรื่องความรู้นะครับตั้งแต่ผมฉีดวัคซีนเข็มที่สองของแอสตรา ปรากฏว่าปวดแขนมาก งอไม่ได้เลยสมัยก่อนหรือว่าเอื้อมหยิบอย่างเงี้ยมันจะปวดหลายนาทีต้องกุมไว้อย่างนี้ แต่หลังจากนวดครั้งที่สองนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะน้ำตาเล็ด <laughs> เดี๋ยวนี้สบายนะฮะ เมื่อก่อนไม่ได้เลย แม้กระทั่งยื่นเราจะใส่เสื้อก็ยังปวด แต่นวดครั้งที่สองตอนนี้ผมว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หายปวด ทีนี้เราจะมาแนะนำ หมอนนท์นิ้วเหล็ก เอานิ้วเหล็กจริงๆจับนี่เจ็บมาก เจ็บน้ำตาเล็ดเลยแล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ดูนะครับ มันเจ็บมากเอาหมอนนท์แนะนำตัวหน่อย
ครับสวัสดีครับผม ชื่ออาจารย์นนท์นิ้วเหล็กนะครับฉายาก็นิ้วเหล็กก็
อืม
<laughs> คนป่วยตั้งให้ครับ ปกติก็จะจะไปนวดตามวัดหรือไปกับพระอย่างนี้ที่ ส่วนมากไปบ้านลูกศิษย์ท่านท่านให้ไปรักษาอย่างนี้ครับ
อืมเอาแล้วไม้ไปไหนอ่ะ เอาไม้ใส่ข้างบนนี่เสียงก็เบาเลย ถือเลยเนี่ยเอา
ก็จะไปส่วนมากไปกับกับพระ ไปรักษาตามบ้านญาติโยมที่บางทีเขานิมนต์นิมนต์มาครับบางวันก็นวด น่าจะยี่สิบกว่าคนก็มีครับมีรายการหนักๆทั้งนั้นเลยพวกเส้นยืดเส้นติดนะครับแก้ไขได้ครับพวก กระดูกครับเส้นหมอนรองกระดูกครับถ้ายังไงก็ มาเราปรึกษาดูก่อนก็ได้ครับว่า จะรักษากันได้ไหมอย่าเพิ่งไปผ่าไปอะไรนะครับ มันการนวดการอะไรนี้ สามารถที่จะแก้ไขให้ให้ได้ ระดับหนึ่งพอสมควรครับเผลอๆบางคนก็หายเลยครับ ไม่ต้องไปผ่าตัดผ่าตัดแล้วมันมันส่วนมากจะเสี่ยงครับเสี่ยง บางคนก็นอนติดเตียง ทำอะไรไม่ได้เลยบางคนก็โชคดีก็หายหายอยู่ แต่แต่ส่วนมากที่รู้ๆมาเขาก็ไม่กล้าไปผ่ากันนะครับส่วนมากเขาจะไปนวด ถ้านวดถ้าเจอหมอหมอไม่รู้เส้นจริงก็ก็ก็ไม่ไม่หายครับ ต้อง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 หาหมอเส้นจริงๆถึงถึงจะถึงจะหายครับ
ก็
อันนี้
โดยปกติผมก็ไม่เชื่อเรื่องนวดเรื่องอะไรนะ แต่นี่มันปวด ผมกินยาคลายเส้นไปหลายชุดก็ไม่หายกินเถาวัลย์เปรียงก็ไม่หาย ยาหมองยาอะไรทาดีๆมันก็ไม่หาย
อ่า
คือถ้าเอื้อมอย่างนี้หยิบของไม่ได้เลยมันปวดมากเส้นมันรั้ง เหมือนกับแบบ มันปวดอะ เนี่ย งอแขนเงี้ยไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ได้เมื่อก่อนนะครับแม้กระทั่งใส่เสื้อเนี่ยถ้างอนิดเดียวเนี่ยมันจะปวดปวดหลายนาทีอะต้องกุมไว้อย่างนี้เลย แต่ตอนนี้ ก็ต้องเชื่อแล้วว่าแต่ทนเจ็บเอาหน่อย
อืม
ตั้งแต่เข็มที่สองมาเนี่ยผมปวดมาตลอดไม่เคยหาย
ก็เพราะ
<coughs> ยาอะไรดีๆก็ซื้อมาลองดู <laughs> มันก็เหมือนเดิม ยิ่งน้ำมันยิ่งหนัก
อืม
จนไปเจออาจารย์นนท์บอกเอ๊ะมันปวดแขนเขาบอกเขาจับดูครั้งแรก ดีขึ้น พอดีขึ้นเลยเอ๊ะมันถูกทางก็เลยวันนี้มาซ้ำครั้งที่สอง ครั้งที่สองปรากฏว่า เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้หมดเลยตอนนี้นะฮะ แต่ให้ดีครั้งที่สามแต่ว่าขอแบบเบาๆหน่อยโอ้โหไม่ไหว
ครั้งที่สามก็น่าจะหนักได้แล้วเพราะมันอาจจะคุ้นเคยมือกันแล้วเพราะว่าบางบางส่วนมันได้ได้คลายบ้างที่มันมันมันปวดมันเจ็บมันคือของของอาจารย์เนี่ยมันพังผืดมันเกาะ
อืม
มันเกาะเยอะแล้วมันเส้นทำให้ไปไปนั่นกับเส้นเรามันทำ
มันไปลังใช่ไหม
ทำให้เราปวดใช่ใช่ครับ
เนี่ยเมื่อก่อนเอี้ยวงี้ไม่ได้เลยนะ
อ่า ครับ เส้นมันยึดด้วยมันรัดรัดจากตรงนี้ด้วยแล้วจากข้างในจักรแลแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้มันรัดกันไปหมดเลยฮะมันตึง ตึงเป็นก้อนเป็นแผ่นเลย อ่ามันก็เลยทำให้ให้ให้ปวด
ตอนนี้สบายแล้วทรมานมาตั้งแต่เข็มที่สองก็น่าจะปีบวกลบ น่าจะปีกว่า ปวด เวลานอนหลับเนี่ยตะแคงเนี่ยปุ๊บเหมือนเข็มมันแทงในอ่ะ
อืม
แต่ที่ว่าครั้งแรกเนี่ย ที่บอกว่ามันเป็นพังผืดพังผืดเยอะไหม
เยอะเยอะพอสมควรเป็นเป็นแผ่นเป็นก้อนนะครับเป็น
อืม
ทีนี้มันมันมันเหมือนละลายออกไปพอสมควรแล้ว แล้วก็บางจุดเนี่ยเป็นดำเป็นปื้นเลยครับเหมือนว่าเลือดมันเสียด้วยครับ เลือดมันเสียแต่เดี๋ยวก็หายครับเดี๋ยวก็หาย
อืม ไม่
เพราะของ
ไม่พิการแน่นะ
ไม่ไม่ครับดีขึ้นดีขึ้นแน่ครับดีขึ้นอย่างเงี้ยเจอเจอ
จริง ทำ ทำใจแล้วอ่านอ่านจากต่างประเทศเขาคอมเมนต์มาว่า ทุกคนฉีดเข็มที่สองถ้าปวดแขนจะไม่หาย
หายครับ
ก็นี่ไงคือผมกูก็คือ เราก็บอกโอ้โหต้องทำใจแล้ว ก็ยาคลายเส้นเนี่ยกินจนปวดท้องก็ไม่หายถามว่าเปลียงอะไรอะไรดีลองหมด
ใช่
มันงอไม่ได้
มันบางบางอย่างมันต้องเอ่อ ยาต้องควบควบคู่กับการนวดนวดบำบัดด้วยครับ
ก
อ่าถ้ากินยาอย่างเดียวมันก็
็ <coughs>
มันดื้อบางทีคนดื้อยามันดื้อยาเลยยังไม่หายพวกนี้ทำให้ ทำเผลอๆทำให้กระดูกเรามีปัญหาด้วยถ้ากินเยอะๆ
อืมกระดูกพรุน
อ่า ครับใช่ครับ
ก็จริงๆแล้วนะใครที่ฉีด วัคซีนเข็มที่สองแล้วปวด ผมแนะนำนะโดยปกติผมไม่เชื่ออะไรง่ายๆ แต่ตอนนี้ผมเจอตัวเองเนี่ยก็เลยมา เผยแพร่ความรู้นี้ออกไป เพราะมันปวดมากปวดทรมานมากถ้าคนคนที่เคยเป็นอ่ะเข็มที่สองอ่ะจะเป็นมันจะปวดปวดมาก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเรานวดให้คลายเส้นก็คือพูดง่ายๆมันเป็นพังผืดอ่ะ พังผืดแล้วเวลาเราเอี้ยวตัวมันจะหลังหลังมันจะหลังจะปวดมาก
อ่า
มันเหมือนเข็มแทงเลยนะ
อ่า
เรานอนเนี่ยปุ๊บสะดุ้งตื่นอีกแล้ว
มันจะเสียวเลยครับ
ใส่เสื้อจะยกแขนอย่างเงี้ยจะงอแขนใส่ไม่ได้มันปวดมันจะปวดแถวเนี้ย
<chuckles> อ่า
อยู่ๆก็ปวดตรงนี้อยู่ๆก็วิ่งมาปวดตรงนี้อยู่ๆก็ปวดตรงนี้
ครับ อืม
มันจะปวดแต่ละที่ไม่แต่ละวันไม่เหมือนกัน ก็คิดว่า
อย่างพวก มือชาเท้าชานะครับไม่ต้องไปฉีดยาหรือว่าไม่ต้องไปกินยาเยอะครับมันแก้ไขได้ครับมันมันผมจะรู้จุดที่มันเป็นอยู่จะแก้ไขให้ได้ตรงนั้นฮะ
อืม
ก็ก็สามครั้งน่าน่าจะเก็บแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ ถ้าพวกเกี่ยวกับมือชาเท้าชาครับ
ก็ตอนนี้ ตอนนี้ผมเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นเนี่ย
อ่า
จะเหลือเล็กๆน้อยๆที่มันตึงเล็กๆอ่ะเมื่อก่อนไม่ได้นะครับเอื้อมแค่นี้ก็ไม่ได้มันปวดเลย
อ่า
ก็คือตรงนี้มันจะตึงมากมันปวด
อ่า
แต่ตอนนี้สบายแล้ว นะฮะใครปวดแขนเกี่ยวกับวัคซีนผมผมแนะนำตรงนี้เพราะผมเจอตัวผมเอง เพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ไม่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆโดยปกติผมเป็นคนแบบเก่ากับใหม่ผสมกันนะ
อ่า
แต่มาเจอกับตัวเอง ก็เลยสบายเลยเนี่ย เมื่อก่อนไม่ได้เลย
อืม
ตอนนี้สบายแล้ว
เออ
เดี๋ยว ปล่อยให้มันหายระบมก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวสักสักสองสามวันนี่ซ้ำอีกทีครับ
อ๋อสักขอสักอาทิตย์นึงอะ <laughs> มันเจ็บมาก
<laughs>
เดี๋ยวขอเบาๆหน่อยแต่มันเจ็บแต่ถ้ามีคลิปให้ดูนะมันเจ็บจริง
เออ เออ <chuckles> ครับ
โอ้แล้วแบบมันเจ็บมากๆเลยแหละ คือโดนปุ๊บมันเหมือนกับแบบมันวิ่งเหมือนไฟช็อตอะมาถึง
อืม อ่า
นิ้วก้อยเลย
ครับ
ปึ๊ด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 อะแล้วเจ็บ บอกเลยนะเจ็บยอมเจ็บหน่อย
เออ ครับ ครับ
เพื่อสบายเนี่ย
เจ็บแล้วหายครับแต่ไม่ไม่ไม่ระบมครับเพราะว่าเราเขี่ยโดนเส้นโดนที่มันเป็นปัญหานะมันจะจะเจ็บหน่อย
ก็ ปรึกษาหมอหมอว่าอ้าวยาคลายเส้นเดี๋ยว สี่ชุดห้าชุดหาย
มันมันก็แค่สองชั่ว
สี่ห้าชุดไม่หาย
สองสามชั่วโมงก็หายปวดอยู่ครับแต่เดี๋ยวก็เป็นอีก
ครับ
แก้มันแก้ปลายเหตุมันไม่ได้รักษาต้นเหตุ
ครับ ก็แนะนำนะวิทยาทานคนที่ปวดแขนนี่ว่าเส้นมันตึงก็พูดง่ายๆก็คือ เส้นมันยึดอะประมาณนั้น
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เพราะว่ามันเรา พอมันยึดอะเราเอี้ยวเอี้ยวปุ๊บเนี่ยมันจะปื๊ดมันเหมือนเข็มแทงเลย
อ่า
แต่ตอนนี้ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครั้งที่สองเดี๋ยวต้องมีครั้งที่สามต้อง
อ่า
ต้องยอมน้ำตาเล็ดอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวมีคลิปให้ดูนะเจ็บจริง อ้าว
อย่างท่านไหนที่
<coughs>
อ่ามีอาการนะครับเป็นไม่ไม่มีตังค์ มารักษาเรื่องนี้ขอให้มีค่ารถมาหาหมอครับหมอคิดค่าครูแค่สิบสองบาทเอง อ่าไม่มีให้ก็ไม่เป็นไรครับตรงนั้น
เอาเมื่อกี้ให้เกินก็ต้องคืนเลย
ช่วย ก็ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องเอาไปทำบุญต่อ
ก็ติดต่อตามเบอร์นี้นะครับของหมอนนท์นิ้วเหล็กนิ้วเหล็กจริง
<laughs>
โคตรของโคตรเจ็บบอก น้ำตาเล็ดแล้วจะเป็นผู้หญิงร้องไห้แน่
ครับ
นะตอนนี้สบายแล้วโอ้โห
อ่า
เป็นปีทรมาน
เนี่ย
ทรมานมาก เอาเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ให้นะครับแล้วติดต่อหมอนนท์โดยตรงนะครับ
ครับ ครับ
อ้าวลาท่านผู้ชมเท่านี้
ครับยังไงก็
หายแล้วนะครับ
เอ่อ
อ่า
ติดต่อมาตามเบอร์นั้นนะครับ
สวัสดีครับ ครับตอนนี้อาจารย์นนท์ก็ มาประจำการหมอประจำตัวของใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ส่วนมากจะอยู่ตาคลีนะครับ เดี๋ยวอาจารย์นนท์บอกว่า บอกเบอร์โทรศัพท์หน่อยติดต่อแบบไหน
ครับเบอร์เบอร์ศัพท์ศูนย์เก้าเก้าสี่ห้าสี่ เก้าสี่สองแปดครับ ผมจะไม่ไม่อยู่ประจำที่ก็จะไป หลายหลายที่ฮะ ไปหลายที่แล้วแต่บางทีลูกคนป่วย เขาไม่สะดวกมาเราก็ไปหาเขาเนี่ย
ก็เขาออกค่าเดินทางให้
ใช่ครับออกค่าเดินทางให้
อ่า
แล้วก็
แล้วก็
ถ้าใครสะดวกมาที่ตาคีที่ ของใหญ่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งก็
ใหญ่ยนต์
ก็มาที่นี่ก็ได้ครับเดี๋ยวนัดกันเดี๋ยวนัดกันก็ส่วนมากตอนนี้ผมจะมาอยู่ที่นี่ก็ส่วนมากช่วยงาน
ครับ อืม
อาจารย์แกด้วยครับ
ก็ไปเที่ยวด้วยกันว่างั้นไปเยี่ยม
ครับ ใช่ครับไปเที่ยวครับ
ไปเยี่ยมอูอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือโอกาสเก็บ
ครับ ครับ
ภาพสวยๆในการเดินทางมาฝาก
ครับครับ
นี่ก็เป็นนักข่าวเก่านะ
ครับนักข่าว
ถ่ายถ่ายรูปเก่ง
ครับ
แล้วก็พูดเก่งด้วย ต้อง ต้องคอยระวังตัวนะนะพูดเก่งนะ
ครับ
เผลอๆนี่หลวมตัวเลยนะบอกว่ามีเงินเท่าไหร่ให้หมดเลยบอก
<laughs>
อ่าก็ติดต่อเข้ามานะครับ
ครับ
ว่า ปวดแขนเส้นตึงโดยเฉพาะท่านที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ปวดแขนอันนี้ผม
อืม
เอ่อเจอกับตัวเองเนี่ยผมผมรู้ละหายแน่นอนนะครับ
อ่า
อ่าติดต่อตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ
พวก ครับครับลองโทรมาปรึกษาก่อนก็ได้ครับก่อนจะเดินทางมาหาหรือไงเงี้ยลองโทรมาคุยกันก่อนก็ได้
อืม อืม
ครับ
โอเคลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับครับ